การจัดการเรียนรู้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โรงเรียนบ้านซองแมวจัดการเรียนการสอนโดย ผู้อำนวยการประชุมรับฟังนโยบายของกระทรวง และสพฐแล้วนำสู่การปฏิบัติ โดยใช้มาตรการ DMHTT เมื่อผู้ปกครองมาส่งบุตรหลานทางโรงเรียนขอความร่วมมือจากอสมประจำหมู่บ้าน ตรวจวัดอุณหภูมิที่จุดคัดกรอง ล้างมือสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างในการเข้าแถวหน้าเสาธง เชิญเจ้าหน้าที่รพสตให้ความรู้เกี่ยวกับโรคโควิด -19 ปรับปรุงห้องเรียนสถานที่ให้สะอาด ผู้อำนวยการและคณะครูเข้ารับการฉีดวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกัน เพื่อสร้างความมั่นใจแก่ผู้ปกครอง ชุมชน การจัดการเรียนรู้ในรูปแบบ On Hand ผู้อำนวยการประชุมวางแผน ร่วมกับสปคอำเภอทุ่งเขาหลวง และเขตพื้นที่การศึกษาเพื่อประเมินสถานการณ์และปรับเปลี่ยนรูปแบบ การจัดการเรียนการสอน เป็นแบบ On Hand ประชุมคณะครูเพื่อนำแนวทางสู่การปฏิบัติเยี่ยมบ้านนำส่งใบความรู้ใบงานติดตามการเรียนการสอน โดยนำแอปพลิเคชัน Line Messenger YouTube มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน และตรวจติดตามพัฒนาการของผู้เรียน โรงเรียนบ้านซองแมวขอขอบคุณครับ